สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เรื่องนกนางแอ่นจากหนังสือเสาหินแห่งกาลเวลา ผู้แต่งคือคุณอังคารกัลยาณพงศ์นะครับ แก่นเรื่องคือความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูก แม้กระทั่งความทุกข์หรือความตายนะครับ โครงเรื่องวันหนึ่งพายุใหญ่ซัดเกาะกลางทะเลจนฝูงนกนางแอ่นหนีไปทั้งหมด จนเหลือแต่ไข่นกนางแอ่นไว้แค่ฟองเดียวนะครับ จนเวลาผ่านไป ลูกนกก็ออกมาจากไข่อยู่ในรังเพียงตัวเดียว แล้วก็แถมหิวและคิดถึงแม่ด้วยครับ แล้วก็พยายามไปถามคลื่นลมสายรุ้งว่าแม่อยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ พอลูกนกโตขึ้น โดยที่ยังมีจิตใจเศร้าอยู่ ก็ได้ไปหาอาหารและได้เจอกับหอยตัวเล็กๆ เลยทำให้เปลือกแตก แล้วอยู่ๆหอยก็พูดขึ้นได้ว่า จริงๆแล้ว แม่ที่กลับมาเกิดใหม่เพื่อจะได้อยู่กับลูก แม่ยอมเสียสละเป็นอาหารให้ลูก ลูกนกเสียใจสุดๆ จนตาย แล้วสุดท้ายทั้งสองก็สลายไปกับคลื่น ต่อมาครับตัวละคร คือลูกนกนางแอ่น อ่อนไหวไม่ยอมแพ้ แม่นกที่กลายเป็นหอยคือมีความอ่อนโยน รักลูก สายรุ้งคลื่นลม ดวงดาว เป็นตัวละครเชิงนามธรรม ฉากและบรรยากาศคือที่เกาะร้างกลางมหาสมุทร การใช้ภาษาบุคลาธิสถานทำให้สิ่งไม่มีชีวิตกลับมาพูดได้นะครับ บรรณนาบรรยายธรรมชาติเช่นสายรุ้งคลื่นดาวและลมนะครับขอบคุณครับ